วิดีโอนี้เฮากำลังจะเดินทางไปเที่ยวยังเมืองปากเซ่แขวงจำปาสักขณะนี้เฮาขับมาถึงหน้าอบต.ช่องเม็กซึ่งด่านพรมแดนที่เฮาจะใช้ข้ามไปยังปากเซ่ของสปป.ลาวนั้นตั้งอยู่เขตของอบต.ช่องเม็กบ่อนนี้แนมไปข้างหน้าไกลๆนั่นก็คือด่านพรมแดนช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีฝั่งไทยเรียกว่าด่านช่องเม็กส่วนฝั่งสปป.ลาวเอิ้นว่าด่านวังเต่าของเมืองโพนทองแขวงจำปาสักหลังจากข้ามด่านไปแล้วเฮาสิไปแวะชิมร้านกาแฟอเมซอนซึ่งอยู่หลังด่านของด่านวังเต่าอยู่เขตสปป.ลาวร้านกาแฟอเมซอนวันนี้ทีมงานของเฮามากก็หลายครั้งแล้วบ่มีโอกาสได้ไปแวะแต่มื้อนี้ตั้งใจจะไปแวะเบิ่งแวะชิมไปพิสูจน์คุณภาพไปพิสูจน์ราคาไปพิสูจน์บรรยากาศนำกันในร้านกาแฟอเมซอนตอนนี้เฮาก็เดินทางมาถึงด่านตม.ฝั่งไทยขณะนี้เฮายื่นเอกสารเพื่อทำเรื่องแจ้งออกจากประเทศไทยแจ้งคนออกก็แจ้งรถออกอยู่หน้าด่านเรียบร้อยและเฮาก็ย่างมาชมบรรยากาศนิดนึงเพื่อบันทึกภาพสำหรับรายละเอียดในการแจ้งรถออกแจ้งคนออกแล้วก็แจ้งรถเข้าแจ้งคนเข้าฝั่งสปป.ลาวนั้นเฮามีคลิปแยกเอาไว้ผู้ใดสนใจก็สามารถไปสอกเบิ่งย้อนหลังได้หลังจากเฮาแจ้งออกจากประเทศไทยเรียบร้อยแล้วประมาณสี่สิบห้านาทีเฮาซื้อข้าวซื้อของแล้วก็ทำธุระเรียบร้อยจากนั้นเฮาก็เคลื่อนรถช้าๆออกจากด่านพรมแดนฝั่งไทยเพื่อเข้าสู่ด่านพรมแดนวังเต่าเมืองโพนทองแขวงจำปาสักรถยนต์ของท่านหลังจากการแจ้งออกเรียบร้อยแล้วถ้าท่านบ่ออกทันทีท่านก็จอดชิดๆจอดมิดๆเอาไว้อย่าไปขวางทางผู้อื่นเขาภารกิจแรกที่เฮาตั้งใจที่จะเฮ็ดมื้อนี้ก็คือไปแวะร้านกาแฟอเมซอนหลังจากที่เฮาได้ยื่นเรื่องแจ้งเข้าสปป.ลาวเรียบร้อยแล้วผ่านด่านไปแล้วร้านกาแฟอเมซอนบัดนี้อยู่เลยด่านไปประมาณห้าร้อยเมตรอยู่เบี่ยงซ้ายมือเฮาและก็ทีมงานเดินทางมาบ่อยก็จริงแต่ว่าบ่เคยแวะร้านอเมซอนสาขาด่านวังเต่าวันนี้มื้อนี้เป็นครั้งแรกที่เฮาจะมีโอกาสได้แวะร้านกาแฟอเมซอนซึ่งเป็นแบรนด์ของไทยที่ตั้งอยู่หลังด่านพรมแดนฝั่งสปป.ลาวถ้าท่านเดินทางออกนอกประเทศโดยเดินทางผ่านช่องทางพรมแดนด่านวังเต่าเมืองโพนทองแขวงจำปาสักในฝั่งสปป.ลาวส่วนด่านฝั่งไทยนั้นก็เป็นช่องเดียวกันชื่อว่าด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลบ่อนนี้ท่านก็จะผ่านร้านกาแฟอเมซอนบ่อนนี้ การมาของเฮาก็หลายครั้งแต่ครั้งนี้เฮามีเวลาเฮาว่างก็เลยถือโอกาสแวะมาเบิ่งจักหน่อยเพื่อพิสูจน์ราคาพิสูจน์รสชาติและก็พิสูจน์บรรยากาศของร้านกาแฟอเมซอนอยู่ในต่างประเทศหน้าร้านกาแฟอเมซอนบ่อนนี้เขียนข้อความว่าสบายดีวังเต่าวังเต่าเป็นชื่อของหมู่บ้านขึ้นกับเมืองโพนทองแขวงจำปาสักมื้อนี้เฮาก็มีโอกาสได้มาพิสูจน์รสชาติของกาแฟอเมซอนที่ตั้งอยู่สปป.ลาวมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างหนาหูเหลือเกินว่าร้านกาแฟอเมซอนนี่ร้อยสาขากะร้อยรสชาติมันแม่นอีหลีคือเขาเว้าอยู่บ่มื้อนี้มาพิสูจน์กันเมืองปากเซเมืองปากซองตั้งอยู่ดินแดนบริเวณหม่องที่ปลูกกาแฟการมาเที่ยวเมืองปากซองหรือเมืองปากเซซ้ำมาดินแดนกาแฟจากนี้เข้าไปเมืองปากเซร้านกาแฟนี่เป็นสิบแล้วก็จากเมืองปากเซไปยังเมืองปากซองอีกร้านกาแฟนับบ่ถ้วนแต่มื้อนี้ขอแวะร้านนี้ร้านแรกเพื่อพิสูจน์เสียงเล่าลือเสียงเล่าอ้างว่าร้อยรสชาติสลับร้อยสาขาหลังจากที่เราได้พิสูจน์คุณภาพของเมล็ดกาแฟนั้นผ่านนะครับกลมกล่อมอร่อยสมกับเป็นเมืองที่ผลิตเมล็ดกาแฟส่งออกทั่วโลกนะครับสำหรับเมืองปากซองเมืองปากเซที่อยู่ดินแดนโบราเวนลาวใต้บ่อนนี้คันรสชาติของกาแฟบ่ได้คันรสชาติของกาแฟบ่ดีก็เสียชื่อบริเวณบ่อนผลิตเมล็ดกาแฟส่งออกทั่วทิพย์ทั่วแดนบรรยากาศของร้านก็โอเคเป็นร้านใหญ่โอโถงในห้วงเวลาที่เฮาเข้าไปผู้ไปใช้บริการบ่หลายลูกค้าของเพิ่นบ่หลายคนก็บ่เสียงดังบ่พลุกพล่านบรรยากาศภายในร้านเงียบสงบพนักงานเพิ่นมีประมาณ สี่ห้า คนก็บ่ได้เว้าพื้นผู้อื่นให้เฮาฟังบ่เปิดเบิ่ง YouTube เสียงดังภายในร้านเพิ่นก็เว้ากันค่อยๆคุยกันค่อยๆในขณะที่มีลูกค้าอยู่ประมาณสามโต๊ะเพิ่นก็ให้ความเกรงใจกับลูกค้าส่วนราคานั้นราคาอาจจะสูงกว่าในประเทศไทยอยู่หน่อยนึงแต่ว่าก็บ่เกินกันหลายก็สามารถกินได้เรื่อยๆนะครับราคานี้ก็โอเคก็ถือว่าเฮามากินอยู่ต่างประเทศเฮามากินอยู่แหล่งท่องเที่ยวฉะนั้นการปรับราคาขึ้นนิดหน่อยเฮารับได้กาแฟเมนูที่เฮาสั่งมื้อนั้นก็คือเอสเปรสโซ่ร้อนอย่างเดียวท่านที่จะดื่มกาแฟก็ฮู้กันดีนะครับเป็นเมนูเอสเปรสโซ่ร้อนเท่านั้นจะได้พิสูจน์คุณภาพของเมล็ดกาแฟความหอมความเข้มข้นความขมความหวานก็ต้องสั่งเมนูนี้เท่านั้นท่านที่จะต้องการชิมรสชาติของกาแฟ ท่านที่บ่เคยเดินทางมาเมืองปากเซ่นะครับขออนุญาตแนะนำร้านกาแฟที่มีอยู่ในเมืองปากเซ่นะครับถ้าท่านต้องการพรีเมียมเลยก็แนะนำร้านกาแฟสีนุกนะครับร้านกาแฟสีนุกตั้งอยู่ภายในเมืองปากเซ่ฮะละ แล้วก็ร้านกาแฟซีซีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับสำหรับร้านกาแฟสีนุกและก็ร้านกาแฟซีซีเฮาเฮ็ดวิดีโอแยกไว้ต่างหากท่านสามารถไปซอกเบิ่งย้อนหลังได้แล้วก็กาแฟดาวเฮืองนะครับอยู่ เชิงสะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่นข้ามแม่น้ำโขงระหว่างเมืองปากเซ่ไปยังเมืองโพนทองนะครับอันนั้นคือร้านกาแฟ ดาวเรื่องนะครับเป็นร้านกาแฟอีกร้านกาแฟหนึ่งที่นักท่องเที่ยวไปเมืองปากเซ่แล้วต้องแวะไปชิม แล้วก็มีร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้านกาแฟบาเจียงเจริญสุขนะครับ ร้านกาแฟบาเจียงนะครับอยู่เลยปั๊มปตทเมืองบาเจียงนะครับถ้าท่านเดินทางจากเมืองปากเซ่ไปยังเมืองปากซอง ปั๊มปตทอยู่ฝั่งขวามือนั่นตั้งอยู่ อยู่ในเขตเมืองบาเจียงเจริญสุขนะครับแต่ว่าหน้าปั๊มเพิ่นจะเขียนว่าสบายดีปากเซ่ก็คำว่าสบายดีปากเซ่ที่อยู่หน้าปั๊มของเพิ่นเป็นแค่คำโฆษณาเพื่อให้มีผลทางการตลาดแต่ว่าปั๊มของเพิ่นดีตั้งอยู่เมืองบาเจียงเจริญสุขปั๊มปตทเมืองบาเจียงที่ว่านี่ตั้งอยู่หลักสิบสามซึ่งแปลว่าห่างจากเมืองปากเซ่สิบสามหลักหรือสิบสามกิโลเมตรร้านกาแฟบาเจียงอยู่ฝั่งซ้ายมือห่างจากปั๊มประมาณสองกิโลเมตรซึ่งก็แปลว่าตั้งอยู่ที่หลักสิบห้าร้านกาแฟทั้งสี่ร้านนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปบ่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวงถ้าท่านเป็นคอกาแฟอีหลีอีหลอ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาขอขอบพระคุณทุกท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี